Yo what's up YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเรื่องเล่าผ่านหนังในวันนี้ครับ มาพร้อมกับเรื่องราวของคราเคนอสูรร้ายและหมึกยักษ์ในตำนาน ถ้าทุกคนเนี่ยเคยดูเรื่องราวของ Pirates of the Caribbean ซึ่งเป็นหนังโจรสลัดเนี่ย ทุกคนจะเห็นครับว่าคราเคนเนี่ยจะมาพร้อมกับ Flying Dutchman ซึ่งเป็นเรือปีศาจที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ เรื่องราวของมันนะครับจะมาคู่กันเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็น Flying Dutchman เนี่ยจะมีคราเคนหรือหมึกยักษ์อสูรกายในตำนานเนี่ยโผล่มาด้วย เพราะว่าเดวี่โจนซึ่งเป็นหัวหน้าโจรสลัดนะครับของ Flying Dutchman เนี่ยสามารถควบคุมคราเคนหรือหมึกยักษ์ในตำนานนี้ได้ครับ และเดี๋ยววันนี้มาฟังเรื่องราวของมันกันกับคราเคนหมึกยักษ์อสูรในตำนาน ผู้มาพร้อมกับเรือ Flying Dutchman
Unicorn Zombie Apocalypse.
ก็ก่อนไปฟังเรื่องราวของคราเคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ครับคราเคนนะครับอสูรร้ายในตำนานเนี่ยเรื่องราวของมันนะครับมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับและมีบันทึกหลักฐานอยู่มากมายครับแต่เรื่องเล่าที่ผมจะมาเล่าวันนี้เป็นเรื่องราวที่เขามามีบันทึกกันไว้คราเคนนะครับเป็นอสูรร้ายในตำนานของชาวทะเลเหนือ ชาวทะเลเหนือเนี่ยมักจะหวาดกลัวคราเคนเป็นอย่างมากครับชาวทะเลเหนือเนี่ยเล่าไว้ว่าลักษณะทางกายภาพของคราเคนเนี่ยมันเป็นลักษณะของหมึกกล้วยขนาดยักษ์มีลำตัวยาวกว่าครึ่งไมล์มีหนวดที่มีขนาดใหญ่โตทั้งสองข้าง และหนวดของมันเนี่ยมีสรรพคุณก็คือสามารถรัดลำเรือแล้วก็บดกระดูกลูกเรือบนเรือนะครับให้แหลกละเอียดได้ ส่วนหนวดอีกข้างของมันเนี่ยจะสามารถกวาดต้อนลูกเรือนะครับเข้ามาในปากอันแหลมคมและมหึมาของมันเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดู และภายในปากของมันเนี่ยครับนอกจากจะมีฟันและคมเขี้ยวมหึมาแล้ว ลักษณะฟันมันเนี่ยครับยังเป็นเหมือนจะงอยนกครับซึ่งสามารถบดขยี้สิ่งต่างที่เข้าไปในปากของมันเนี่ยไม่ให้สามารถออกมาได้อย่างตลอดกาล ถิ่นที่อยู่อาศัยของคราเคนเนี่ยก็เหมือนกับหมึกธรรมดาทั่วไปครับ มันเนี่ยครับอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึก และชอบน้ำเย็นครับ มันเลยทำให้มันเนี่ยชอบอยู่ทางทะเลเหนือครับ และคราเคนเนี่ยมักจะขึ้นมาหาอาหารตอนกลางคืนครับ และมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับคราเคนครับ อย่างเช่นในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ตอนที่คราเคนขึ้นมาหาอาหารเนี่ยเขาบอกว่าตอนกลางคืนนะครับมีเรือบรรทุกน้ำมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันครับของนอร์เวย์เนี่ยกำลังจะเคลื่อนตัวไปที่อเมริกาเนี่ยได้รายงานว่ามีหมึกยักษ์ขนาดใหญ่นะครับโจมตีลำเรือนะครับถึงสามครั้งด้วยกัน และในสามครั้งเนี่ยครั้งที่สามนะครับมันโจมตีรุนแรงที่สุดครับสำหรับคราเคนมีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าไว้ว่ามันเนี่ยได้ว่ายตามลำเรือมาครับและพอมาถึงลำเรือเนี่ยมันได้ใช้หนวดอันใหญ่โตมาเนี่ยมัดรอบลำเรือครับและด้วยความที่ตัวเรือมีขนาดใหญ่ครับทำให้มันเนี่ยไม่สามารถใช้หนวดเนี่ยรัดรอบเรือไว้ได้ครับมันก็เลยเปลี่ยนวิธีการครับก็คือมุดไปใต้เรือครับแล้วก็ไปรัดหางเสือเรือแล้วก็ใบพัดเรือครับแต่ด้วยใบพัดเรือที่มีขนาดใหญ่ครับทำให้ฟันหนวดและลำตัวมันเนี่ยขาดออกจากกันครับและตัวของคราเคนเนี่ยหรือก็คือหมึกยักษ์เนี่ยก็จึงลื่นไหลหนีไปใต้ท้องทะเลครับ คาดว่าที่มันโจมตีเรือลำนี้ก็เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเรือลำนี้มีขนาดคล้ายๆกับปลาวาฬสเปิร์มซึ่งเป็นคู่ปรับของมันครับและการโจมตีของคราเคนหรือหมึกยักษ์ในตำนานเนี่ยก็มีผู้บันทึกและพบเหตุการณ์ได้บ่อยๆครับอย่างเช่นในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ครับเดือนตุลาคมบริเวณประภาคารแห่งหนึ่งในประเทศแอฟริกาใต้บริเวณแหลมกูดโฮปนะครับถ้าใครเคยฟังวิดีโอที่แล้วนะครับบริเวณแหลมกูดโฮปนะครับเป็นที่ที่พบเรือผีหรือคือเรือ Flying Dutchman บ่อยที่สุดครับและนอกจากเรือลำนี้ครับบริเวณนี้ก็ยังพบกับคราเคนนะครับซึ่งทำให้เรื่อง Pirates of the Caribbean เนี่ยอาจจะมีแหล่งที่มาก็คือเขานะครับอาจจะเอาเรื่องของคราเคนและก็ Flying Dutchman เนี่ยมารวมกันก็ได้ครับเพราะว่าทั้งสัตว์ในตำนานและก็เรือผีลำนี้ครับพบเจออยู่ที่บริเวณแหลมกูดโฮปแอฟริกาใต้บริเวณแหล่งที่เดียวกันครับเขาบันทึกเหตุการณ์ว่าเขานะครับเห็นปลาวาฬสเปิร์มเนี่ยสู้กับคราเคนหรือหมึกยักษ์นะครับการต่อสู้นี้ดำเนินไปนานกว่าครึ่งชั่วโมงครับตรงบริเวณแหลมกูดโฮปและสุดท้ายครับก็จบลงด้วยชัยชนะของปลาหมึกยักษ์ครับโดยการที่มันนะครับเอาหนวดเนี่ยรัดรอบตัวปลาวาฬแล้วก็ดึงปลาวาฬเนี่ยลงไปใต้ท้องมหาสมุทรครับและเขาบอกว่าก็ไม่เคยเห็นปลาวาฬตัวนี้ลอยขึ้นมาอีกเลยและในปี หนึ่งเก้าหกห้า อีกห้าปีต่อมานะครับบริเวณที่ล่าปลาวาฬของสหภาพโซเวียตเนี่ยลูกเรือล่าปลาวาฬก็เห็นปลาหมึกยักษ์คราเคนเนี่ยต่อสู้กับปลาวาฬที่โตเต็มที่ครับโดยปลาวาฬที่โตเต็มที่เนี่ยลูกเรือประเมินว่ามันมีขนาดและน้ำหนักกว่า สี่สิบ ตันด้วยกันครับแต่ผลการต่อสู้ในครั้งนั้นนะครับปลาวาฬก็ตายเพราะแรงรัดของหนวดปลาหมึกครับส่วนหัวของปลาหมึกยักษ์คราเคนเนี่ยก็ถูกปลาวาฬกัดขาดเข้าไปในท้องของปลาวาฬครับทำให้ผลในครั้งนี้ครับก็คือเสมอกันครับปลาวาฬก็ตายคราเคนก็ตายครับและเหตุการณ์ที่น่าตกใจครั้งหนึ่งของคราเคนที่โจมตีเรือดำน้ำของอังกฤษก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับเรือดำน้ำของอังกฤษบริเวณหมู่เกาะมาลดีฟเนี่ยครับได้ถูกหมึกยักษ์โจมตีและทำให้เรือดำน้ำเนี่ยจมหายไปถึงสองลำด้วยกันครับและลูกเรือก็เสียชีวิตทั้งหมดเลยและนอกจากนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยยังมีการจับภาพถ่ายของคราเคนได้ครับโดยใช้ Google Earth จับภาพครับโดย Google Earth เนี่ยคือโปรแกรมที่บันทึกภาพต่างๆบริเวณรอบโลกของเราครับโดยใช้ดาวเทียมเนี่ยยิงลงไปในแต่ละสถานที่ครับและสถานที่ที่ Google Earth เนี่ยจับภาพคราเคนได้เนี่ยก็คือบริเวณหมู่เกาะดีเซปชันประเทศชิลีครับโดย Google Earth เนี่ยสามารถจับวัตถุขนาดใหญ่ครับซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูครับภาพของคราเคนที่ถูก Google Earth จับได้นะครับมันเป็นเหมือนวัตถุหรือบางสิ่งเนี่ยครับที่ลอยอยู่บริเวณน้ำนะครับผมก็ไม่สามารถอธิบายได้ครับแต่ว่ามีคนบอกว่ามันนะครับอาจจะเป็นคราเคนก็เป็นได้ครับ และในทุกวันนี้ครับเรื่องราวของคราเคนหรือหมึกยักษ์ในตำนานเนี่ยก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่เรื่องราวของคราเคนเนี่ยผมคิดว่ามีจริงแน่นอนเพราะว่าหมึกยักษ์ต่างๆครับที่มีขนาดใหญ่โตเนี่ยยังอยู่ใต้ท้องทะเลอีกมากมายที่ยังไม่ถูกสำรวจเดี๋ยวผมจะเอาภาพภาพหนึ่งให้ดูครับเป็นภาพของหมึกยักษ์ที่ค้นพบที่นิวซีแลนด์เนี่ยซึ่งมีขนาดที่ใหญ่โตมากๆครับและผมคิดว่ามันน่าจะมีขนาดที่ใหญ่โตนี้ที่อยู่ใต้ท้องทะเลของเราเป็นแน่นอน และนี่แหละครับคือเรื่องราวของคราเคนในเรื่องของ Pirate of the Caribbean ที่มาพร้อมกับ Flying Dutchman ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมากับเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเพื่อนๆ ยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับทุกคน See you peace ถ้าใครยังไม่รู้เรื่อง Flying Dutchman ก็ไปกดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วครับ
Zombie Apocalypse.